นี่โอ้ยโดนไล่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 
点亮的心一起消灭。
อย่าอย่าอย่าโอ้ยโจ๊กเกอร์เอ้ยไม่ใช่สิแบทแมนแบทแมนแบทแมนไม่มีไม่มีวันไม่มีวันว้าอ่ะมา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 ฆ่ามาฆ่ามาฆ่า มาฆ่า ที่ไหนแล้วงงเลยสินี่ สวัสดีค่ะก็อยู่กับแพทเช่นเคยนะคะกับช่อง PaPaz Channel นะคะกับเกม LOK นะคะตอนนี้ก็กำลังเลือกเซตของอยู่นะคะเซตข้างล่างที่แพทเลือกนะคะเซตคือเซต3เซต3คือเซตที่ผู้เล่นระดับต้นๆเขาเล่นกันนะคะก็แพทก็ไปก๊อปของเขามานะคะวันนี้นะคะเราจะเล่นตัวนี้ค่ะ ปลาทองนะคะหรือชื่ออะไรวะต้าเฉียว ต้าเฉียว ปลาทองชื่อต้าเฉียวอะค่ะชื่อต้าเฉียว ก็นะคะวันนี้ก็ทีมเรานะคะตอนนี้ทีมเราก็มียอนนะคะยอนอยู่ข้างๆเรานี่เองนะคะยอนแล้วก็มี ไอตัวอะไรก็ไม่รู้อะไอตัวหุ่นยนต์น่ะแล้วก็มีวูคองนะคะแล้วก็ ไอนักดนตรีเนี้ย รู้สึกคุ้นๆและแพทขอตัดออกไปว่าไม่มีหลวงพี่ตั้งแต่คลิปที่แล้วว่ามันจะไม่มีหลวงพี่แพทว่าไอตัวเนี้ยคือหลวงพี่ ไอตัวแรกฝั่งแพทเนี่ยมันต้องเป็นหลวงพี่แน่ๆเรามาดูกันเลยว่ามันเหมือนหลวงพี่ยังไงนะมันจะมีช็อตที่เหมือนหลวงพี่อยู่คือ ulti คือแบบของพี่จะชัดเลยอะ เรามาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่านะวันนี้เราก็
映照潮汐的起伏，
ออกรองเท้าก่อนนะคะก็อย่างที่แพทเคยพูดไว้นะคะว่าที่อันดับต้นๆของเกมเนี่ยส่วนมากเขาจะออกเป็นอย่างแรกแล้วคือรองเท้า
以免迷失战场的道路。
ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพื่ออะไรแต่เขาจะออกรองเท้าเป็นอันดับแรกทุกครั้งเลยที่แบบว่าเลื่อนขึ้นไปดูพวกเทพๆเขาแบบเขาจัดของอะ
潮水中沉没着被遗忘的名字，
พวกแข่งอันดับหนึ่งเขาจัดอะไรอย่างเงี้ย
他们溺死于
มันจะเป็นรองเท้าเป็นชิ้นแรก
自多情的泡沫。
ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะแต่ก็โอเคอยู่นะคะทีนี้ก็คือรีวิวต้าเฉียวนะคะต้าเฉียวเนี่ยจะมี skill นะคะ skill แรกของนางคือจะยิงคลื่นแม่น้ำออกไปนะคะทำให้ศัตรูกระเด็นออกไปแล้วติด stun
映照潮汐的起伏，
0.2 วิเนี่ยประมาณเนี้ย 0.5 วิมั้ง
以免迷失战场的道路。
ประมาณนั้นแหละค่ะเขา นับเอานะว่าเท่าไหร่นะ ยืนคลื่นน้ำออกมานะคะโอ้ยวูคองมาช่วยเหรอ จริงๆวูคองไม่ต้องมาช่วยนะวูคองไปฟาร์มก็ได้ อ๋อวูคองอยากเอ็นเร็วๆหรอตีป้อมเร็วๆหรอจัดไปจัดไป แล้วก็ passive skill ของนางเนี่ยแพทก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าอะไรคือแสงสีฟ้าๆนี้
空洞和孤独，
อยู่กับเพื่อนอยู่กับวูคองอยู่กับแบบคนที่อยู่รอบตัวเราอะ
依靠温暖的灯光填补。
หนึ่งคนอะจะได้แสงไอ้เนี่ยซึ่งแสงอันนี้มันคืออะไรแพทก็ยังไม่ทราบนะคะ ขนาดยังไม่ทราบก็ยังเล่นเลยเนาะ ส่วนมากเราเล่นเกมอะเราไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่ละค่ะเราก็มาเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมาทดสอบด้วยตัวเองก่อนนะคะแล้วเราก็จะรู้ว่า skill นั้นคืออะไรนะ
映照潮汐的起伏，
โอเคแบทแมนจะเอาออกแบทแมนฮะ skill ที่2นะคะก็จะสร้างกระแสน้ำ
以免迷失战场的道路。
skill 2 skill 2นั่นแหละ skill 2นะคะก็จะสร้างกระแสน้ำนะคะลำธารเป็นกระแสน้ำเชี่ยวขึ้นมานะคะทำความสะอาดเวทต่อเนื่องเนาะ
破旧的情景，好过没有，
รู้สึกว่าติด slow ด้วยหรือเปล่า
苦恼的希望
น่าจะไม่ติด slow นะคะ
胜于没有。
น่าจะเป็นกระแสน้ำเฉยๆ เนาะ
开始撤退。
skill พิเศษนะคะ skill พิเศษก็คือ skill ที่สร้าง เขาเรียกว่าสร้างบ่อน้ำขึ้นมานะคะเพื่อให้เรา
原谅的心
warp ไปที่
不会轻易熄灭。
ฐานของเรานะคะ เพื่อเติมเลือดนั่นเองนะคะ แต่ข้อดีของการ warp ใช้บ่อน้ำนี้ก็คือ เมื่อเราถึงฐานปุ๊บอะเลือดเราจะเต็มเลย mana ก็จะเต็ม แล้วเราก็ มีเราเคลื่อนที่ไวด้วยนะคะ ออกจากฐานมีเพื่อมีเคลื่อนที่ไวพิเศษด้วย โอ้
破碎的情绪
ค้อนใหญ่ค้อนใหญ่มาโอ้
好过没有，
แบทแมนเลเวล 4เหรอ
苦恼的希望胜于没有。
สร้างกระแสน้ำออกมา สร้างสึนามิเปี้ยง โอ้ไม่โดน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า skill พิเศษนะคืออะไรนะคะ นี่สร้างบ่อน้ำนะคะ
潮水中沉溺着被遗忘的名字，
ถ้าเพื่อนจะกลับก็เข้าไปกลับได้เลย แบบนี้นะคะ ก็จะกลับไปถึงบ้านกลับถึงบ้านไม่ต้องรอนะคะ
他们溺死于
คือ mana แล้วก็
自作多情的泡沫。
เลือดจะเต็มเลย แล้วก็มีความเร็วบวกขึ้นมาด้วย เป็นความเร็วพิเศษนะคะ เพิ่มขึ้นมาให้เราออกจากฐานได้เร็วขึ้นนะคะ นี่เดี๋ยวพระเจ้าลองกลับไปดูนะคะ
破碎的情绪
วึบนี่กลับค่ะเลือดเต็มเลยค่ะแล้วก็มีความเร็วพิเศษด้วยนะคะ
好过没有，
เห็นน้ำเงินน้ำเงินไหมคะฟ้าไหมคะ
苦恼的希望
นั่นแหละค่ะความเร็วพิเศษนะคะ
胜于没有。
ยิ่งเรา up skill เวลสูงขึ้นเท่าไหร่นะคะ skill พิเศษเนี่ย เราจะยิ่ง ระยะเวลาการ speed ของเราจะนานขึ้นนะคะ คือเราจะวิ่ง ออกจากฐานเร็วขึ้นนั่นเองนะคะนานขึ้นด้วย
映照潮汐的起伏，以免迷失战场。
นะ เปี้ยงนะคะ อะไร นี่สร้างคลื่นน้ำไว้ เอามาตายไม่บัวคองบัวคอง ulti ของนางนะคะ จะสร้าง damage ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็จะ สามารถเรียกเพื่อนมารวมตัวกันในแม่น้ำของเรานะคะ ในวังวนน้ำของเราได้นะคะ เพื่อนจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราสามารถเรียกเพื่อนเพื่อนสามารถมาหาเราได้นะคะ
依靠温暖的灯光填补。
นี่สร้างวังวนน้ำนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนกดลูกกลมๆเนี้ยเพื่อนจะสามารถ warp มาที่บ่อน้ำกระแสน้ำวนเราได้นะคะ รู้สึกว่าตอนนี้นะคะ ลิงอยากกลับบ้านแล้วเราจะสร้างบ่อน้ำให้ลิงกลับบ้าน ลิงกลับบ้านไหมลิง
潮水中沉溺着被遗忘的名字，
โอเคลิงกลับบ้านไม่ทันนะคะ เราก็
他们溺死于
จะให้ลิงกลับบ้านใหม่อีกครั้งหนึ่งอะลิงกลับบ้านลูก
自作多情的泡沫。
เรียกลิงสงายก็สู้คอง นี่กลับบ้านก็เลือดเขาจะเต็มมานะก็จะเต็มแล้วก็วิ่งออกมาจากฐานได้เลยนะคะไม่ต้องรอนะคะ
马上到。
คือความสามารถของตัวนี้นะคะ คือ support ที่
空洞和孤独，
ดีที่สุดณตอนนี้นะช่วงเวลานี้นะคะ
依靠温暖的灯光填补。
ของเขาดีอะค่ะ
等等我，马上到。
เธอมาชิ่งด่าอะไรฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่ามันหมายความว่าอะไร เดี๋ยว ลาดลาดลาดฉันโปรมองทะลุ map รู้
破碎的情绪
请求
ไหมรู้
好过没有，
集合。
ไหม
苦恼的希望
ตอนนี้ยอนนะคะ เรียกให้เราไปช่วย
胜于没有。
เดี๋ยวต้องไปช่วยยอนหน่อย เพื่อนเหรออ้าวจะฉันกดหิวเลือดให้เพื่อนทำไมอะ ปัญญาอ่อนเพื่อนมันจะกลับบ้านอยู่แล้ว
空洞的孤独，抵抗温暖的灯光填补。
วูคองได้อีกแล้วโอ้โหตอนนี้นะคะทีมเราคือขาดมากอะชนะขาดลอยมากเลยนะดู สกอร์สิคะขาดมากๆเลย ถ้าเป็นแพทอยู่ฝั่ง ลิ้นพันกันถ้าเป็นแพทอยู่ฝั่งนั้นนะแพทกดยอมแพ้ไปนานแล้วตอนนี้นะคะแพทเปิดวาร์ปให้เพื่อนมาได้เพื่อนสามารถมาได้แล้วตอนนี้แพทก็กลับมาแล้วกลับมาทำไมไม่รู้ เห็นไหมคะวูคองแล้วก็หลวงพี่นะคะวาร์ปไปเข้าวังวนน้ำวนของเราไปหมดเลยนะคะ ก็คือเรียกเพื่อนได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ skill skill พิเศษกับ skill ulti เราเนี่ยสามารถใช้คู่กันได้หมายความว่าถ้าเลือดเราจะหมดเรากด ulti ก่อนแล้วเราก็กด skill พิเศษเมื่อเรากด skill พิเศษเราก็จะ warp กลับบ้าน warp กลับบ้านแล้วถึงบ้านเราขี้เกียจเดินมาเราก็กดเข้าวังวนน้ำวนของ ulti ของเราเพื่อกลับมาที่เดิมของเราได้นะคะคือแบบความสามารถคือโอเคมากๆเลยนะคะ สุดยอดนะแปลว่าสุดยอดมากนะถ้าเล่นเป็นๆถ้าเล่นแบบ ถ้าเล่นเก่งแล้วอ่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะความสามารถของนักกีตาร์นะคะเห็นไหมคะ ulti รอบตัวเหมือนหลวงพี่เลยที่แพทเหมือนว่าเหมือนหลวงพี่อ่ะเหมือนจริงๆหลวงพี่ใน ROV อะค่ะ เหมือนจริงๆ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 แล้วก็เหมือนจริงๆนะคะ อ๋อ skill หนึ่งนะคะทำให้เราเคลื่อนที่ไวด้วยเนาะเมื่อเราอยู่เหยียบในสึนามินะคะ เราเหยียบอยู่ในสึนามิแล้วเราจะวิ่งเคลื่อนที่ไวนะ นี่ เขาเรียกว่าปลากระโดด เศษปลาให้มันกระโดดแล้วน้ำมาไหนก็ไม่รู้อะ ตอนนี้รู้สึกว่าเลนกลางจะแย่แล้วเดี๋ยวเราไปช่วยเลนกลางดีไหมเนี่ยไปช่วยก็ได้ หลวงพี่เรียกแล้วหลวงพี่ โอ้เป็นหลวงพี่ได้ไงก็ไม่รู้ว่าอยู่ในนี้เป็น
映照潮汐的起伏，
rock star เป็นแบบ
远迷失战场的漂流。
นักกวีนัก เล่นเพลงอ่ะเป็น อะไรจะเรียกว่าเป็นอะไรเดียว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมา เพื่อนสามารถ warp เข้าได้นะคะแล้วก็มา warp เข้าตรงกล่องนั้นได้
潮水中沉溺着的灵魂，
โอ้นักเวทน้ำแข็งนักเวทน้ำแข็ง
他们因此
ไม่ได้กินไม่ได้กินอ๋อ
化作凋零的泡沫。
อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะทำฉัน โอ้โหไม่โดนด้วย แพทจะ ตอนแพทบวกอ่ะแพทจะพยายามเปิด warp กลับบ้านไว้นะคะเพราะว่า
好过没有，
เผื่อมีอะไรฉุกเฉินเราจะได้เดินเข้า warp ได้เลยเนี่ย
温暖的希望
แพทอยากให้เพื่อนกลับบ้านเพราะเมื่อกี้เห็นเลือดร้อยแต่เขาก็ไม่ยอมกลับ
是你迷人。
อ๋อทำอะไรเพื่อนฉัน กดไม่ติดสักทีเอ้า มาเสร็จมาโอ้โหมาสร้างแม่น้ำในตรงนี้ เนี่ยเหมือนเพื่อนเลือดจะน้อยเดี๋ยวสร้างเลือดให้เพื่อนไว้
点亮的心，
เปี้ยง
清晰。
เพื่อนไม่ยอมกลับบ้านค่ะ นี่ โอ้ จะจริงจะจริงไปทางไหนดีข้างหลังก็แบทแมน นี่แน่ อ๋อแล้วไปเปิดวาร์ปในตรงนั้นน่ะ
映照潮汐
ว่าจะให้อ๋อว่าจะให้
以远迷失战场。
ยอนกลับบ้านค่ะยอนไม่ยอมกลับนะคะ จะไปไหนแบทแมนจะไปไหนโอ๊ยทำไมติดเปิดไม่ติดโอ๊ย เปี้ยงอ้าวไม่ได้ฆ่าเหรอได้ฆ่าไหมเมื่อกี้อะ เอาแบทแมนฆ่าลิง
原谅的心
แล้ว
不会轻易熄灭。
ลิงก็ฆ่าแบทแมนคืนเนี่ยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เนาะ กลับบ้านก่อน นี่ แวบเลือดเต็ม mana เต็มค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ มี speed เพิ่มขึ้นมานะคะ speed สีฟ้า ยิ่ง up เยอะนะคะ แล้ว speed นั้นก็อยู่นานขึ้นนะ
映照潮汐的起伏，以免迷失战场的道路。
ตอนนี้ก็ทีมเรายังนำอยู่นะคะ 12-7 นะคะ แน่นอนค่ะทีมเรามันเทพอยู่แล้ว โอ้อะไรอะไร อยากลองของเหรอ นักเวทน้ำแข็งอยากลองของเหรอ เนี่ยไม่ค่อยชอบ
原谅的心
พูดชื่อมันจำชื่อมันไม่ค่อยได้
不会轻易熄灭。
เดี๋ยวเปิดวาร์ปให้ ย้อนกลับบ้านก่อน
前往风浪中。
เปิดพายเพื่อนมาเพื่อนมา เพื่อสามารถเข้ามาวงล้อนี้ได้นะ รู้สึกว่าลิงอยากกลับบ้านแล้ว เปิด เดี๋ยวเปิดวาร์ปให้ลิงแล้ว กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านสองคนเลยก็ได้ นี่นะคะ
潮水中沉没着被遗忘的名字，
พอถึงปุ๊บแล้วเลือดเต็มแล้วก็สามารถเดินมาบวกต่อได้เลยนะคะ
他们溺死于字字多情的泡沫。
ไอหุ่นยนต์นี่เก่งมากๆเลยตอนนี้เล่นดีมากเลยตัวเนี้ย ดูสิคะดูสิคะดูสิคะโอ้โหไล่บี้แบทแมนแบบโอ้โหแบทแมนเป็นแมวตัวหนึ่งเลยค่ะ แบทแมนเป็นมนุษย์ค้างคาวนะเว้ย มึงให้เกียรติมันบ้าง
原谅的心不会轻易熄灭。
เนี่ยเห็นไหม หลวงพี่เปิด ulti แล้ว เดี๋ยวเรามาดักช่วยเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวนะสร้าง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 ปุ๊บโอเคคือ ปึ้งนี่เป็นไงเป็นไงโอ้ย ulti วูคอง แล้วแต่จะเรียกมึงจะเรียกแห้งเจียวจะเรียกลิงจะเรียกวูคองแล้วแต่มันจะเรียกเลย
潮水中沉没着被遗忘的名字，
<laughs> แล้วแต่นะคะว่าชื่อไหนมันจะผุดมาขึ้นหัวขึ้นสมองมาก่อนนะคะเราก็เลือกชื่อนั้นก่อนเลย
他们溺死于字字多情的泡沫。
<laughs> ก็มันจำชื่อไม่ค่อยได้ดีกว่า มาดักดักดักอ้าวไม่ทันค่ะโอ้โหโหดจังเลยอะ ทำไมแพทเล่นไอ้หุ่นยนต์นั้นมันเก่งเลยทำไมไอ้ตัวนี้มันเก่งอย่างวะ
破碎的奇迹好过没有，
ตอนนี้นะคะเงิน 17,000 แล้วนะคะอีกนิดเดียวก็จะเป็น 18,000 แล้วโอ
古老的希望胜于没。
้แบทแมนมาแบทแมนมา เป็นไงแบทแมนสวัสดีจ้าอ้าวเรียบร้อย โหหลวงพี่เราเก็บดีมากโอ้นักเวทน้ำแข็งค่ะระวังแช่ระวังแช่ ขัดจังหวะขัดจังหวะขัดจังหวะ
潮水中沉没着被遗忘的名字，
โอเคเพื่อนเราอยากกลับบ้านนะคะเดี๋ยวเราสร้างบ่อน้ำให้เพื่อนกลับบ้านนะคะมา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 กลับบ้านกลับบ้าน
他们溺死于字字多情的泡沫。
โอเค วูคองไม่ได้กลับบ้านเหรอ วูคองไปคิวต่อเหรอ อีเห็นวูคองเลือดน้อยนะ
空洞和孤独，依靠温暖的灯光填补。
บ่อน้ำกลับบ้านเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะข้อเสียคือเวลาเพื่อนบวกแล้วเพื่อนกำลังจะฆ่าได้เนี่ยแล้วเราไปเสพบ่อน้ำใส่เท้าเพื่อนเนี่ย เพื่อนอีกครั้งเดียวเพื่อนจะฆ่าได้แล้วล่ะแล้วเพื่อนก็แวบกลับบ้านก่อนแล้วเพื่อนก็จะด่าเรานะ
破碎的奇迹
ด่าได้นะคะ
好过没有，
จริงๆด้วยนะคะบางทีอ่ะเขากำลังเข้าได้เข้าแข่งนะคะแพทก็วาร์ปเขากลับบ้านอ่ะ
胜于没有。
แล้วก็มีข้ออะไรพิมพ์ภาษาจีนพิมพ์ขึ้นมาเขาคงจะชมแพทว่าคุณช่วยได้ทันเวลาพอดี <laughs> จริงๆไม่ใช่เขากำลังได้เปรียบเขากำลังจะฆ่าฝั่งนั้นได้แต่เราก็ส่งเขากลับบ้านก่อน
原谅的心
<laughs> น่าสงสารจริงนะ
不会轻易熄灭。
แพทก็เคย หัวร้อนเพราะอันนี้เหมือนกันนะคะคือเพื่อนเล่นตัวเนี้ยตัวต้าเฉียวเนี่ยแล้วส่งแพทกลับบ้านบ่อยมากจนแบบ กูจะฆ่ามันกูจะฆ่ามันมึงจะรีบส่งกูกลับบ้านอะไรนักหนา จริงๆค่ะมี moment นี้จริงๆนะ
映照潮汐的起伏，
หามากเลยอ่ะโอ้เพื่อน
以免迷失战场的
อ่ะส่งกลับบ้าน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 โอ้ยส่งกลับไม่ได้เปิด warp เปิด warp โอเคค่ะหลวงพี่มาแล้วหลวงพี่จัดเลยหลวงพี่นั่นแหละเปิด ulti หลวงพี่เปิด ulti เดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยอ้าวล้านไปเลยค่ะล้านหลวงพี่ <laughs> นิมนต์หลวงพี่นิมนต์นิมนต์
空洞和孤独，
นิมนต์ เปียง
依靠温暖的灯光填补。
โอ้เดี๋ยวใจเย็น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 หลวงพี่เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่ อ้าวหลวงพี่หลับไปแล้ว เปียงเป็นไงล่ะจะมาฆ่าฉันเหรอจะมาฆ่าฉันเหรอน้องเป็นน้ำแข็งจะมาฆ่าฉันเหรอ มีปัญญาเปล่ามีปัญญาเปล่า
破碎的奇迹
โอ้
好不朦胧，
อะไรอะไรโอ้เปิด ulti มา
苦恼
ulti มา ulti กลับ ulti มาไม่โกงไม่โกง
生命
ulti ฉันไม่พร้อมด้วยประเด็น <laughs> ulti มาเดี๋ยวฉันก็ warp กลับหรอก ฉันไม่กลัวหรอก เปี้ยงอ้าวไม่โดนอีก
空洞和孤独，
วูคองโดดไปไหนไอ้วูคอง
依靠温暖的灯光填补。
วูคองโดดว่าวนะคะเมื่อกี้เนี้ย เออลิงลิงลิงไหวไหมไปช่วยลิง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  โอ้ลิงโหดลิงโหดลิงโหดโอ้ยมีแบทแมนมาสมทบลิงลิงลิงใจเย็นลิงหนีลิงหลับลิงหลับเราต้องหนีลิงหลับแล้วเราต้องหนีเปิดตัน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 
点亮的心
อย่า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 
轻易熄灭。
โอ้ยไม่โดนจ้ะโอ้แบทแมนแบทแมนมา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 มามาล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 าตีตีตีโอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย <laughs> ได้แค่นั้นแหละแบทแมนเห็นไหมคะตัวนี้คือ support ที่เกือบอมตะนะคะคือจะไม่มีวันตายง่ายๆแน่นอนนะคะถ้าเราเปิด
破碎的奇迹好不朦胧，
warp กลับบ้านได้ทันท่วงทีแล้วก็เรากลับจังหวะดีๆนะคะเราจะไม่มีวันตายนะคะเพื่อนเราก็เหมือนกันนะเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน
苦恼失落，生命无我。
ช่วยหลวงพี่ก่อนเอาหลวงพี่ตายแล้วเหรอ เอาหลวงพี่หลับตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ หลังพี่หลับกันแก่งเมื่อไหร่อ่ะหลวงกี้
潮水中沉没着被遗忘的名
อ่ะช่วยยอนก่อนเปี้ยง ตันไว้เปิด
字，那子。
warp มาเพื่อนมาใครอยากมาก็มานะมาสมทบกัน โอเคตอนนี้มาแล้วเพื่อนเรามาเต็มเลยโอ้โห โอ้โหเข้า warp มากันใหญ่เลย ตัวนี้นะคะเป็น เป็น support ที่คอยพลิกเกมได้เลยนะคะ
映照潮汐的起伏，以免迷失战场。
เปี้ยงเอ้า แล้วตัวเองกลับเองเห็นไหมหัวร้อนแล้วกันเนี้ย <laughs> ท่านที่จะได้ลาดเขาเมื่อกี้อะหัวร้อนแล้วเนี่ย warp ตัวเองกลับก็เป็นเนาะ มันก็เป็นจังเสีย
空洞和孤独，
มันต้องบ่แมนจังเสียแหม
依靠温暖的灯光填补。
<laughs> อะไรโอ้โหจะโอ้แต่เพื่อนตรงกลาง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 หุ่นยนต์ไปช่วยหุ่นยนต์ไปช่วยหุ่นยนต์ อ้าวไม่ทันแล้ว มัวอย่าเคลียร์เลนตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมันดันมาจนถึงป้อมแล้วป้อมแตก
点亮的心
เราประมาทไม่ได้นะคะถึงคิวเราจะเยอะกว่านะคะแต่ถ้าฝั่งนั้นแบบ
不会轻易熄灭。
ฟุกแบบดันป้อมเราแตกไม่ไหวนะเราไม่เหลืออะไรเลยนะ ตามหลังยอนมานะคะตัวนี้คือยอนนะคะไอตัวนักธนูไม่ใช่ยอนนะคะตัวนักธนูตัวนั้นน่ะนี่คือยอนอยู่ตรงนี้ค่ะโอ้แบทแมนมาแบทแมนมายอนหนียอนหนี
映照潮汐的起伏，以免迷失战场的到来。
เปิด warp ให้ยอนก่อน โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน จะฆ่าฉันได้หรอจะฆ่าฉันได้หรอ อ้าวกลับก็ได้เว้ย <laughs> เสียดาย warp เปิด warp มาแล้วไม่มีใครกลับ <laughs> ไม่มีใครกลับกูกลับเองก็ได้
点亮的心不会轻易熄灭。
ฉันไม่ง้อพวกแกหรอก โอ้โหเพื่อนตายเป็นแถบเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ขัดจังหวะ ulti เป็นไงเป็นไงโอ้นักเวทน้ำแข็งกะโหลกกะลา เปิด ulti ให้เพื่อนมาค่ะ
一如往昔。
เปี้ยงเป็นไงล่ะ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 ตายไหมตายไหมตายไหมอ้าวเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะงานรัดงานของเรางานรัดคืองานของเราอะไรยอนอะไรยอนอะไรยอนจะเอาเหรอ
映照潮汐的起伏，
จะเอาเหรอยอนตัวแค่นั้นน่ะจะเอาเหรอ ไม่ได้เคยกลัวเลยเว้ยบอกเลยบอกโอ้ย นี่เปียกโอ้อ้าวไม่ได้กินค่ะเพราะเราเร็วมาก
点亮的心不会轻易熄灭。
ไม่ได้กินนะจ๊ะนักเวทน้ำแข็งนะชาร์จนานขนาดนั้นไม่ได้กิน โอ้
开始撤退。
ข้อดีของเกาะนี่นะคะเกาะเลือดเทียมนะคะคือดีมากเลยนะ เลือดเราจะลดช้ามากแล้วเรามีเกาะเลือดเทียม
潮水中沉没着被遗忘的名字，他们溺死于
warp ให้เพื่อน
字字多情的泡沫。
warp มาดีไหมเนี่ย เดี๋ยวดีกว่า เพื่อน warp มาทีหลังนะเพื่อนนะ เดินมาเองแล้วกันเนาะ เออ โอ้เพื่อนรอตรงนี้เหรอได้
点亮的心
เดี๋ยวเราไปล่อตีนมาให้
不会轻易熄灭。
เดี๋ยวเราไปล่อตีนมาให้ เปียงอ๋อไม่ได้แช่ไม่ได้แช่ไม่ได้แช่หนูไม่ได้แช่พี่นี่เปิด
前往希望之
ulti เลยค่ะเรียบร้อยค่ะลัดเป็นแบบสวยหวานจะไปไหนจะไปไหนโอ้เดี๋ยว แบทแมนมาแบทแมนมาเดี๋ยวแบทแมนแบทแมนอยู่ไหนวะ แบทแมนอ๋อจะนี่เหรอแบทแมนเหรอ
空洞和孤独，依靠温暖的灯光填补。
อะไรจะเอาเหรอแบทแมน อะไรกลับบ้าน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  ไปละ <laughs> ทิ้งเพื่อนค่ะทิ้งเพื่อนกลับบ้านโอ้ตายแล้ววูคองลิงของเราลิงลิงอู้ลิงได้ค่ะลิงลิงจะตายลิงจะตายเดี๋ยวใจเย็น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 อ้าวลิง
映照潮汐的起
กลับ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 
以免迷失战场的到来。
โอ้เพื่อนเรากำลังได้เพื่อนเรากำลังเข้าที่เขาแถมเขาได้ ลัดอย่างเดียวค่ะลัดอย่างเดียวไม่ได้ลัดอย่างเดียวตี คือสึนามิอ้าวลัดอีกแล้วค่ะ รู้ไหมสมัยก่อนฉายาเราอะไร
潮汐的起伏
ป้าแพสขาลัด
太过朦胧，苦恼的希望
จะลัดอะไรขนาดนั้น
只能弥补。
ลัดแล้วลัดอีกลัดแล้วลัดอีกนะคะ อย่างโหดอ่ะโอ้โห ตอนนี้มันมันมากเลยเพราะมันเร็วมันเร็วมากแล้วมันก็แบบ skill มันป่วนนะคะ ulti ก็ป่วนนะคะ skill พิเศษก็ป่วน
空洞和孤独，依靠温暖的灯光。
คือดีมาก ดีมากๆเลย โอเค up skill พิเศษอ๋อ จะมาเหรอจะเอาเหรอโอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่แน่มาฆ่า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 เว้ย สะใจอ่ะ เวลามันฆ่าเราไม่ได้มันสะใจอย่างนี้นี่เองเนาะ
点亮的心不会轻易熄灭。
<laughs> เขาเรียกว่าปลาทองผู้เป็นอมตะนะ เออรู้ไหมรู้ไหม อะไรคะนักเวทน้ำแข็งอะไรคะอะไรคะอะไรคะตกใจไหมล่ะ โอเควูคองได้นะ ไปช่วยบนดีไหมเนี่ย
映照潮汐的起伏，
หลวงพี่ไหวไหมหลวงพี่อ่ะ
发起战场的道路。
โอ้หลวงพี่ไม่น่าไหวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวช่วยเอาปล่อยยอนไปก่อนปล่อยยอนไปก่อนเดี๋ยวมาช่วยตรงนี้ก่อนนี่นะ เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมา มาใครจะมาก็มาเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋ามาโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
透过迷
โอ้โหวูคองมาวูคองเก็บหมดน่ะ
那个希望
โอ้ไม่ตัวหุ่นยนต์ได้อยู่ไอ้ตัวหุ่นยนต์ได้อยู่
生命力。
เห็นไหมคะ ulti คือดีมากเลยนะตัวเนี้ย ทั้ง warp เพื่อนมารวมตัวกันแล้วก็ warp เพื่อนพาเพื่อนกลับบ้านเนี่ยคือแบบ เป็น support ที่
潮水中沉没着被遗忘的名字，
ครบเครื่องมากๆเลยค่ะ ก็ขอให้ตัวนี้นะคะROV
默默
เอาเข้าด้วยนะเอาเข้าไทยด้วยเนาะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยเพราะว่าต้องขายดีอะตัวเนี้ยแบทแมนเหรอแบทแมนอะไรแบทแมนเดี๋ยวก่อน
多情的泡沫。
ไม่ได้ทะลุเกาะฉันเลยไม่ได้ทะลุเลือดเทียมฉันเลยแบทแมน
空洞和孤独，
เปี้ยงเปี้ยงเดี๋ยวเปิด ulti เปิด ulti มาใครจะมาใครจะไป อ้าวลาดได้อีกอ่ะ ไปนะใครจะกลับบ้านไปกลับเลยนะไม่กลับหมอหุ่นยนต์ สาเปิด warp ให้แล้วจะ end เลยเหรอไหวเหรอ อ้าวใครจะกลับบ้านกลับเลย
潮水中沉没着被遗忘的名字，
ไม่มีใครกลับอีก พอจะบอกให้กลับไม่กลับ
默默死
เดี๋ยวก็ตายทิ้งหรอกเอากลับบ้าน
泡沫。
ยอนกลับบ้านได้แล้วยอน ไม่ยอมกลับบ้านอ่ะอ๋อฉันวางอัน skill อะไรของฉันเนี่ย นะยอนตายเลยบอกให้กลับบ้าน
点亮的心不会轻易熄灭。
เออ พูดยากอ่ะ ทำไมเป็นคนพูดยากอย่างนี้เนี่ยโอเคค่ะตอนนี้ของแพทก็น่าจะครบแล้วนะเดี๋ยวแพทกลับบ้านก่อน เวลาค่ะรับนับ
等等我，
ปึ้ง
马上到。
อ้าวตายกันหมดแล้วอ่ะก็เนี่ยบอกให้กลับบ้านก็ไม่กลับกัน ชอบนักจังชอบนักเชียว ไปช่วย ลิงก่อน
请求集合。
โอเคค่ะรวมกลุ่มค่ะลิง หมาหมู่หมาหมู่นี่ ทำไมลิงไม่เฮ้ยฝั่งนั้นมาฝั่งนั้นมาเดี๋ยว เฮ้ย
过去的情景
ลัด คองไปไงเปิดเพื่อนมานี่เพื่อนมาเดี๋ยวนี้เพื่อนมาเพื่อนมา
是你。
เพื่อนมาเพื่อนมาโอเคเพื่อนมาแล้วลุมมันลุมมันเอ้าเปิดมาตีกลับบ้านทำไม อะไรวะ โอ๊ยเพื่อนเปิดโอ้โหตัวนี้ก็กลับมาด้วยอ่ะ <laughs> โอ๊ยคองตายเลยอ่ะปล่อยให้คองตายได้ยังไงอ่ะ
潮水中沉没着被遗忘的名字，
ใช่ละโอ๊ยคองไม่ตายคองไม่ตายใจเย็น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 
秘密Has been slain.
ใจเย็นจะไปไหนแบทแมนโอ้โหแบทแมนก็แบทแมนเถอะ เป็นแค่เขาเรียกว่าผีเสื้อน้อยๆในกำมือของเรา นักเวทนั้นนักเวทนักฆ่านักเวทสายฆ่าข้างบน
空洞和孤独，依靠温暖的灯光。
天赋。
ยังไม่ได้สังเกต skill มันเท่าไหร่นะไอตัวกีตาร์เนี่ยไอตัวชาวล็อกเนี่ยลิงกลับบ้านไหมลิง โอ๊ยจะเอาลิงเหรอจะเอาลิงฉันเหรอ
前往希望
จะเอาลิงฉันเหรอจะเอาลิงฉันเหรอจะเอาลิงฉันเหรอ โอ้ลิงกลับบ้านไม่ทันน่ะขอโทษลิงขอโทษเขาขอโทษ
中沉默着
ใจเย็นใจเย็นกลับบ้านไหมเพื่อนโอ๊ยตายหมดอีกแล้ว
的名他们溺死于
อ้าวเพื่อนเข้ามาละ เปิดเพื่อนเดี๋ยวใจเย็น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 
多情的泡沫。
ตายไหมตายไหมเออกลับบ้านโอเคส่งกลับบ้านได้ยังไงมันจะฆ่าได้แล้วจะกลับบ้าน มันไม่ด่าแพทใช่ไหมน่ะ เห็นไหมมันต้องพิมพ์ด่าแน่นอนเห็นไหมเนี่ย
空洞和孤独，依靠温暖的东风填补。
มาทางบอกเออกูแล้วจะฆ่าแล้วมึงมาส่งกูกลับบ้านทำไม เขาขอโทษเขาไม่รู้ว่าตัวเองจะฆ่า <laughs> ตัวนี้โหดมากเลยอ่ะเนี่ยปกติมันไม่มีใครเล่นได้เลยนะตัวเนี้ย ดูสิดูสิโอ้โห
潮水中沉没着遗忘的名字，
ดูสิดูสิโอ้โหดูสิดูสิดูสิ อะไรจะโหดขนาดนั้น
他们溺死于
ไปยัง
自作多情的泡沫。
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวจะเรียกเพื่อนกลับเดี๋ยวจะเรียกเพื่อนมารวมตัวกันเดี๋ยวเรามาเอาครั้งเดียว เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อน อ่ะโอเคคลิปตายละ
点亮的心，
ใจเย็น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 เรียกเพื่อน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 มาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา มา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 รวมตัวกัน อ๋อ อะไรอะไรอะไรแบทแมนจะเอาเหรอ นี่นี่แน่ bye bye <laughs> เอ้ย ชอบอ่ะตัวเนี้ย
破碎的奇迹
ตัวนี้คือดีมากๆเลย
好过没有。
ซื้อมาเล่นดีไหมเนี่ย
苦恼的希望
รู้สึกดีจังเลยอะ <laughs> ไม่รู้อ่ะทิ้งขี้แล้วก็กลับบ้านอย่างเดียวอ่ะ
证明没。
ทิ้งขี้กลับบ้านทิ้งขี้แล้วก็กลับบ้าน อะไรโอ้แบทแมนอะไรแบทแมนแบทแมนจะเอาหรอจะเอาหรอ
映照潮汐的起伏，
เห็นแค่แบทแมนไก่ๆกระหลวกกระหลัวอย่ามาอย่ามา
道理。
โอ้หลวงพี่หลวงพี่กลับมาหลวงพี่เดี๋ยวหลับ <laughs> เดี๋ยวจำวัดนะหลวงพี่ โอ้หลวงพี่จะไปเอายอนเหรอ ไหวไหมหลวงพี่ไหวไหมหลวงพี่หลวงพี่ไหวไหมไหวไหมไหวไหมหลวงพี่ ระวัง
点亮的心，
แบทแมนแบทแมนหลวงพี่แบทแมนแบทแมนหลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่หลับแล้วหลวงพี่กู
轻轻。
อ้าวจำวัดแล้วหลวงพี่เอ้ย ใจเย็นนะใจเย็น ลิงเนี่ยว่าไงลิงว่าไงฟาร์มไหมลิงลิงลิงหลอยยอนละ
潮水中沉没着被遗忘的名字，
โอ้โหทำไมลิงขี้แตกดีจังเลยอะ
他们溺死于
ทำไมตอนเราเล่นแล้วเราแบบไม่ขี้แบบเท่านี้เลยอะ
自作多情的泡沫。
ดูดิเข้าแป๊บเดียว2 ครั้ง3 ครั้งก็ตายแล้วอะ ยอนคือหลับอะ เดี๋ยวไปช่วยลิงก่อน ลิงระวังนะนักเวทนักฆ่ามันโหดนะลิง
映照潮汐的起伏，以免迷失。
เปี้ยงอะไรจะแช่แข็งหรอจะแช่แข็งเพื่อนเราหรอฮะ จะแช่แข็งตุ๋ยมันดิงอันนั่นแหละลิงยังไงลิงเอาไปไงเอาไงเอาไงอ้าวเสร็จลิงค่ะ เปิดไว้เปิดไว้อะไรอะไรจะเอาแล้วหรอจะเอาแล้วหรออะไรอะไรอะไรเปิดบัฟกลับบ้านก่อนตัวเพื่อนตาย
潮水中沉没着被
ใครจะกลับก็กลับแต่เว้ยใครจะกลับก็กลับ โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น
他们溺死于
ถอยก่อนถอยก่อน
自作多情的泡沫。
เฮ้ยทำไมถึกจังเลยตรงนั้นน่ะ เปิด warp ให้เพื่อนไว้อุ้ยทำไมถึกจังเลยอะ ยังไม่ตายอีกหูโดนลุมขนาดนั้น เปิด warp เปิด warp เปิด warp มามามาใครจะมาก็มา
和孤独，
มามามาเปิด warp ไปแล้ว
依靠温暖的灯光填补。
เดี๋ยวละ สึนามิไปสึนามิไปแม่น้ำแม่น้ำสึนามิต่อด้วยแม่น้ำเป็นไงโอ้ลิงได้ลิงได้ย้อนย้อนย้อนอะไรย้อนเปิดแม่น้ำไปแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำสิโว้ย แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำกลับบ้านกลับบ้านลิงกลับบ้านอ้าว ลิงว้าวนะเอาลิงมานี่กลับบ้านใหม่มา กลับบ้านด้วยกันไหม นี่ไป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 เห็นไหมคะเรา up skill เต็มแล้วเราจะมีแสงแบบนานขึ้นนะคะเราจะวิ่ง เร็วนานขึ้น โอ้โหลิงมันโอ้โหลิงมาได้อันยศอะไรน่ะ
空洞和孤独，依靠温暖的灯光填补。
ยศพลอากาศแล้วมั้งน่ะ ฆ่ารัว เป็นเพราะใครเป็นเพราะใครคะลิง เราโหดปะล่ะ นี่นี่โอ้มาเหรอมาเหรอมาเหรอเจ้าเหรอเจ้าเหรอมาสิ เจ้าเหรอ ปึ๊บ
破碎的奇迹
เอาไม่เอาฉันไม่รู้อ่ะแต่นี่ฉันเปิดกลับบ้านอย่างเดียวค่ะ
太过迷人，哭闹的希望
ฉันเห็นลิงมาฉันเห็นตัวใครจะมาฉันเปิดกลับบ้านอย่างเดียวอ๋อลิงลิงลิงกลับมาลิง
是你迷人。
เปี้ยงเปี้ยงเอาอันติใครจะกลับก็กลับมาลิงมากลับก่อน กลับบ้านกลับบ้านลิงกลับบ้านแล้วค่อย warp ขึ้นมาเนาะ กลับบ้านแล้วก็ warp ขึ้นมาดิ นี่นี่นี่ warp คืนนี่ warp คืนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงเลือดเต็มเลือดเต็มเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหทิพอมตะทิพอมตะอย่าให้มันรอดลิงลิงลิงเอาสิลิงจะไปไหน เอาลิงเอาลิงลิงแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำกั้นไว้แม่น้ำกั้นไว้แม่น้ำกั้นไว้ โอเคสึนามิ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 สยอนสึนามิสึนามิโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนแม่น้ำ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 เรียบร้อยโดนแม่น้ำตายไหมตายไหมตายไหม ตายเกิดตายเกิดสึนามิ น้อยตายก่อนนะคะมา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 จะแทงให้นี่มามา ตีเข้าไป มาจะแทงให้เดี๋ยวเปิดแม่น้ำเอาเปิด warp ก่อนแล้วก็เปิด ulti นะคะ นี่ปึ๊บแล้วก็จะ warp กลับ เว็บโอ้ย warp กลับไม่ทัน จบแล้ว ชนะค่ะเอาเป็นยังไงบ้างคะ สำหรับตัวปลาทองนะคะหรือต้าเฉียวนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคลิปหน้าจะเป็นเล่นตัวไหนนะคะก็อย่าลืมมาดูกันนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายวันนี้มาเจอกันโอ้โห MVP ใครคือผู้ชนะคะใครคือผู้ชนะคะ PaPaz ค่ะบาย